ดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
วันนี้มากันสองคน
ับ
ใช่
ครับผม นี่โอ้โห เฮ้ยยังไม่ทันอะไรก่อนเรื่องเลย
เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
<laughs> เริ่มเริ่มเลยเหรอ
มือไวมาก
เริ่มเลยเหรอ
เออเออเออเริ่มเลย
ขอโทษครับผมโอเค
อ่ะวันนี้วันนี้มากันสองคนมาร่วมงาน
ครับผม ใช่วันนี้มาสองคนครับร่วมงานดรอารีนะครับบอกเลยว่า
อืม
ตื่นเต้นมากเพราะเรานานๆทีได้ออกงานร่วมกันสองคนก็คือ
ครับผมก็แบบว่าเป็นไม่เคยได้ออกมาแบบแบบนี้เท่าไหร่ก็เลยแบบว่าตื่นเต้นครับ
เหมือน ใช่
แบบมาเจอแฟนๆใกล้ชิดสามสิบคนอะไรอย่างนี้
เพราะอันนี้ ใช่อันนี้เป็นงานผู้โชคดีด้วยก็ได้เจอแบบใกล้ชิดสุด
อุ๊ยพวกเราก็โชคดีได้มาเจอ
ทำไม
ๆอะไรนะฮะ
ทำไมเขาเลือกเลือกเราสองคนอะในในบรรดาห้าคนอะ
เออ
มันต้องมีเหตุผลของการที่ว่า เอ้ย
ผมว่าด้วยความที่เราแบบ character คล้ายๆกันหรือเปล่า
อ่ามีเหตุผลมีเหตุผล
อาจอาจจะแบบเป็นพี่ใหญ่อะไรอย่างงี้
อ่
ใช
เป็นพี่ใหญ่อะไร
่
า
อย่างงี้แบบ
ใช่เพราะว่าวันที่สิบห้าเดี๋ยวก็มีกับด็อกเตอร์แอลลี่กับ LYKN อีกอะไร
ใช
อ่า
อย่างนี้
่
เรามาเสิร์ฟเสิร์ฟไว้ก่อนเสิร์ฟเสิร์ฟมา observe ก่อนว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไงอะไร
ใช
คือเรามาชิม่ลางก่อนไปบอกเพื่อนอะไร
อย่างนี้
มา
อย่างงี้
ใช่ใช่
ชิมลางก่อนแล้วเดี๋ยวไปแอบกระซิบน้องๆ
วันวันนี้เราจะแบ่งหน้าที่กันไงสองคนวันนี้
แบ่งหน้าที่กันยังไงเหรอครับเราก็เดี๋ยววันนี้เรามีเล่นเกมอะไรด้วยเนาะ
โอ้
เออ
เราจะต้องแข่งกันวันนี้
ซึ่งโดยปกติถ้าเล่นเกมนี่ใครจะชนะ
แฮ่สองคนนี้ผมบอกเลยว่ามีบวยกับรองบวยเท่านั้น
แล้ว <laughs> โอ้โหไม่แต่เราเหลืออยู่สองคนไง
เฮ้ยเราต้อง โฆษณาเยอะ
ใช่
อันนี้คืออะไรเราเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเลย
ไม่เคยเน้นเข้ารอบสำหรับผมเน้นตลกเราเน้นฮา
เน้นตลกฮะเอาเน้นตลก
ที่ขอคือโดยปกติคือนัดกับ ฮงก็คือแบบว่าเป็นบวยๆเลยเหรอ
เคยคงอาจจะแบบชนะบ้าง
ชนะบ้างแล้วแต่เกมแล้วแต่เกม แต่ว่ามันจะมีพวกตัวจริงจังนึกออกป่ะฮะแบบตัวจริงจังอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
เราก็อยากให้เกมมันไม่ไม่เครียดมากอะไรอย่างงี้ก็
ใช่ไอตัวจริงจังคือไอ
เราเล่นตลกเลย
ไอไอตัวเล็กไอ
ตัวจริงจัง
ไอตัวเล็กเลโก้
ไอตัวเล็ก
พูดปุ๊บ
เลโก้
เลโก้
หน้าลอยมาเลยอะเลโก้นั่นเอง
เลโก้ผุดออกมา
เรายอมน้องหรือเปล่า เราเราพูดเลยแบบพี่ชายที่แสนดีเรายอม
เอา อ่ะพูดตรงๆผมก็ชนะได้แต่แค่ยอมน้อง
อ๋อ
เออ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 
ครับผม
คือมาในฐานะพี่ชายแสนดีเราก็คือจะย่อม
ใช เราเสเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร spoil น้อง
เออ
ใช่ ก็
คือเราก็ได้แบบว่าแบบว่าเขาบีบเกมมาเล็กน้อยอะไรอย่างงี้บอกเลยว่า
อืม
ไม่รู้ว่าใครแพ้ชนะ แต่รู้ว่าอาจจะมีสักสองสามหา
อ่าผมว่าต้องมีอะไรที่แบบหลุดออกไปหมายถึงผมอาจจะแบบโกโกะ
ขอขอฮาตรงนี้หน่อยฮงพี่อยากฮาละ
อยากฮาแล้วเหรอ
ก็พี่เขาบอกสองสามฮาอยากฮาแล้วเนี่ย
ขอสักฮาขอสักฮา
เอาสักหนึ่งฮาเลยเหรอ
โอ้โห
ไหนมุกไอ้ตุ้ยพุ่งเข้ามาในหัว
ตัวชงไม่ได้
ตัวชงไม่อยู่
ยังอาจจะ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 ยัง
อาจจะยังยังไม่มายังไม่มา
แปลว่าคือวันนี้เน้นสนุกสนานกับแฟนๆ
เน้นสนุกครับผม
ใช
แต่ต้องเล่น่เกมกับแฟนๆด้วยถูก
ใช่
ฝากบอกอะไรแฟนๆไหมคะว่าวันนี้
ก็ระวังสันการสันกรามค้างนะครับ
เออ
ใช่ครับระวังสันกรามผมไว้ดีๆนะครับผม
อึ้ง
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงขำค้างอะไรอ่ะ แห้งเลยโถย
เราถนัดอะไรที่สุดคะ
อัพ
เกมวันนี้ถนัดอะไร
อะไรนะฮะ
เราถนัดอะไรที่สุด
ที่สุด
ถนัดอะไรที่สุดเหรอ เพราะมันมีเกมหนึ่งที่มันมีการใบ้ใบ้รูปเนาะ
อ่าใบรูปอ่ะอันนี้ถนัดโอ้โห
ใช่ใบ้รูป อันนี้ถนัดเลย
ประจำอ่ะ
ใช่เอ้ย
หมายถึงชนะประจำคือชนะ
คุณนี่แปลก
แพ้
ๆแพ้ตลอด
ใบใบเรียกว่าใบไม่รู้เรื่อง
ใช่ ฮะ
ตอนนึกว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
วันนี้รอดไหมเนี่ยวันนี้รอดไหมเนี่ย
นึกว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วใบไม่รู้เรื่องอีกโอ้โห
ไม่มันจะมีเกมปิงปองด้วยอย่างงี้ก็คิดว่าอันนี้น่าจะแบบมีทรง
เออ
ใบรูปอาจจะอาจจะยากไปหน่อยสำหรับไอ้หงหรือเปล่า
อาจจะอาจจะแบบใช้เวลานานหน่อยใช้เวลานานหน่อย
ใช่แต่แบบส่งลูกปิงปองนี่อาจจะมีมีทรงหน่อยครับมือเรานิ่งนะแล้ว
เอาเห็นคุณเป็นปิงปองแชมป์โลกนี่ใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
แชมป์โลกไอ้นี่แชมป์
จริงๆ
เฮ้ย
โลก
สส
แข่งโลกเลยเหรอ
สอืมสมัยเด็กๆก็คือแชมป์โลกอยู่ฮะส่งมาอะไรเนี่ย
โลก
ระดับจักรวาลแล้วผมอะ ปิงปอง
ถนัดวัสดุกลม
ใช่ลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยฮะ ลูกชิ้นบ้างกินบ้างอะไรบ้างอะไรอะ
อ๋อ
คือชนะชนะอะไรไม่รู้อะแต่ชนะใจแน่นอน
แน่นอนนะครับผม
แน่นอนแน่นอน
ชนะใจแฟนๆทั้งสามสิบ
แน่นอน
เอออ่ะย้อนกลับไปถามคอนเสิร์ตนิดนึง
คนวันนี้ อือฮึ
ครับผม
อืมตื่นเต้นไหมคะคอนเสิร์ตใหญ่ Impact Arena
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมากเพราะว่าคืออีกสักพักกว่าจะถึงแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่ากำลังเครียดอยู่ว่าจะทำอะไรดีคอนเสิร์ตสอง
ใช่พวกเราก็แบบเริ่มเริ่มคิดกันแล้วว่าแบบเออในคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมันเพิ่ม scale up ขึ้นไปอีกครับก็เป็น Impact Arena เรียกว่าคนดูก็จะเยอะมากขึ้นแล้วก็เวทีก็น่าจะใหญ่มากขึ้นก็ทำให้เราต้องแบบรีบทำการบ้านเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะครับจะได้แบบทำโชว์ออกมาได้ดีที่สุด
อืม แต่เราไปชิมลางมาแล้วไงพอล่าสุด
ใช่
ใช
LOL
่
เออก็ทำถึงเลย
แต่นั่นมันเป็นงานแบบงานพี่ๆงานแบบงานร่วมงานค่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เซิร์ฟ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 
เออ
เหมือนปีที่แล้วอะไรแค่อาริสคอนเสิร์ตเราก็ปล่อยของไปเยอะอยู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบปีนี้ก็เครียดแบบ
อืม
<sighs> ปีนี้ทำอะไรดีวะ
ใช่
ปีนี้ทำอะไรดีอะไรเงี้ยจะได้ให้คนแบบว่าตื่นเต้นหรือว่าว้าวกับโชว์ของพวกเราอะไรเงี้ย
เราอยากทำอะไรอ่ะ
ปีที่แล้วลอยลง
ก็เลยต้องเริ่มคิด
ใช่ไหมปีที่แล้วลอยลงมา
อะไรนะฮะ
เราอยาก
ใช่ปีนี้อาจจะลอยขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยพี่ทัศน์อันนี้ดีอันนี้
เออ
ดีเหรอ
ไม่มีใครเคยทำเลย
โอ้
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
ลอยขึ้นไปแล้วก็ ทะลุเพดานออกไปเลย
อิมแพคเนาะ
อะไร ครับผม
ใช่ก็แบบว่าก็เหมือนเวทีมันใหญ่ขึ้นต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรภาษาไทยแต่ว่าภาษาอังกฤษก็ consider แบบว่าวิวของคนมากขึ้นแบบคนดูจากข้างบนมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ฮะ
อ่าอ่าอ่า
Impact แบบเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตกับ Impact ที่แบบไปเป็น guest มันจะแบบ ต่างกันไหม
ผมว่ามัน ผมว่ามันคนละแบบเลยฮะ เพราะเหมือนเราไปเป็น guest ก็แค่แบบเพลงเดียวเนาะแล้วก็แบบได้โชว์แค่แป๊บๆแต่อันนี้คือเราต้องโฮเองทั้งหมดทั้งสามชั่วโมงอะไรเงี้ยหรืออาจจะสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรเงี้ย
โอ้โห เอ้ยแบ่งแบ่งแปดแปดแบ่งวันเนาะแบ่งวันเอาแบ่งวัน
แบ่งวัน <laughs> ก็คิดว่าต้องแบบทำการบ้านเยอะพอสมควรครับสำหรับการทำโชว์ ของ LYKN ที่ Impact อะฮะ
ใช่มันเป็นแบบความกดดันของเจ้าบ้านเนาะแบบว่าทำยังไงให้คนรู้สึกว่าสนุกตั้งแต่เริ่มจนจบอะไรเงี้ยโดยที่แบบรู้สึกว่าไม่เบื่อเพราะว่าเราเราเรารู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับ
อืม
sequence โชว์มากๆแบบว่าอยากให้คนดูดูตั้งแต่แรกสนุก แล้วแบบไม่มีแบบไม่มีแบบไม่มีสะดุดไม่มีอ่อมตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกจนจบเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม อยากให้เขาลุ้นตลอดว่าแบบเอ้ยโชว์ต่อไปจะเป็นอะไรถ้าเราทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบมีเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราจะทะลุหลังคาออกไปเมื่อไหร่
ก็ประมาณนั้นครับเฮ้ย
แบบ
เราไปทำอะไรกันอ่ะ
ได้เหรอ
แล้วแล้วแล้ว part เดี่ยวอะคะ part เดี่ยวแบบโอ้โหมันต้องยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วเนาะเพราะปีที่แล้วทุกคนก็คือฟาด
เออ เออ
ใช่
สุด
เลยเครียดมากครับเพราะไม่รู้ว่า part เดียว จะทำอะไรดี
อุ๊ยแต่เมื่อเมื่อปีที่แล้วคงก็ทำไว้ถึงอยู่
ปีเราทำถึงมาก
ใช่
เอ
แต่ละคนโธ่
อ
คนยังแชร์คลิปคอนที่แล้วไม่หยุดเลยนะ
หมวยนี่คะยังมาอยู่เลยนะลูก
โห
เงี้ยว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  จำได้แล้วก็อะไรนะน้องเลโก้ของเรา
ๆ เออ
ดุ้ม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 
แหมอย่าว่าคนอื่นตัวเองด้วยค่ะ
เลยได้ไปอินเดียเลย
อินเดียเฮ้ย เออว่ะ
ก็แบบว่าแบบว่าเอาจริงก็ยากอยู่เพราะว่าคอนแรกเราก็พยายาม present ตัวเองออกไปเยอะอะไรเงี้ย แล้วพอแบบว่ามาเป็นคอนสองเราก็ต้องโชว์ความแบบว่าเติบโตของเราในแบบหนึ่งปีที่ผ่านมาว่าเราเติบโตขึ้นมายังไงให้คนอื่นได้เห็นบ้างว่าแบบว่า เราจะทำโชว์ออกมายังไงในแบบ ยังมีความเป็นตัวเองอยู่แล้วก็แบบโชว์อาจจะทักษะใหม่ของเราหรือว่าแบบว่าโชว์เอ่อด้านใหม่ๆของเราอะไรเงี้ยให้คนอื่นได้เห็นครับ
อืม
พี่นัทนะคะ
ทักษะอะไรคะไปพัฒนาทักษะอะไรมาระหว่างจากวันนั้นจนถึงวันนี้
อืมไหนเราทำอะไรมาบ้างอ่ะปีหนึ่ง
ปีนึงเราทำอะไรมาบ้างเหรอ
เออ
ผมรู้สึกว่าเราน่าจะ มีความแบบ เออแบบเขาเรียกว่าเหมือนเราก็ผ่านการ perform มาเยอะนะครับแบบหนึ่งปีที่ผ่านมาคือรู้สึกว่าตัวเองได้ไป perform หลายที่มากๆผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราแบบมีความเขาเรียกว่าเหมือน เจนเวทีมากขึ้นกว่า
เออ
กว่าแบบตอนเดบิวต์แรกๆหรือว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบได้เจออะไรใหม่ๆตอนที่เราได้ perform เหมือนเราได้ฝึกเพิ่ม skill ไปเรื่อย up skill ไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้มาโชว์เดี่ยวในครั้งนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเราน่าจะ express อะไรบางอย่างออกไปได้ดีมากขึ้นกว่าแบบที่ผ่านมา
อืม
แต่หนึ่งปีของพี่นัทที่ผ่านมาสิ่งที่คนพูดถึงคือเรื่องการดูแลตัวเอง
อ่า
ใน stage Impact จะได้เห็นไหมคะ
ก็ต้องรอติดตามครับว่า
อุ้ยทันเดอร์โดเขาก็เปิดไปเยอะแล้วนะเออ
ก็รอบนี้อาจจะแบบใส่ปิดถึงคอเลยก็ได้อันนี้อะไรใหม่ๆ
จริงเหรอ
ปิดหน้าปิด
โชว์หลังโชว์หลังแทนโชว์หลัง
ไม่โชว์อะไรเลยรอบนี้ปิดหมดเลยอะเซอร์ไพรส์แฟน
เออ มีไหมคะมีมีจะได้เห็นไหมคะ
กลับบ้านแล้วเดี๋ยวฉันรู้หลังจากกลับบ้านแล้ว
เออผมคิดว่ามันก็แล้วแล้วแต่แบบว่าการวาง concept ของแต่ละโชว์แล้วกันว่าแบบความเหมาะสมของมันแบบเหมาะสมมากแค่ไหนในการแบบว่าชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้แบบว่าอาจจะเป็นโชว์แบบเซ็กซี่หน่อยก็อาจจะแบบมีเปิดมากขึ้นหน่อยอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่แบบให้แล้วแต่
ๆอืม
concept โชว์ไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะพูดถึงแต่ Impact มันคือฮอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้ว
อืม
อืมอืมอืม
เออเราว่ามันเป็นความฝันของศิลปินหลายคนพอเขาบอกว่าเอ้ย LYKN จะได้ Impact ตอนแรกความรู้สึกเป็นยังไงกันอะคุยกันยังไงอะในวง
เอาจริงก็ค่อนข้างตกใจเนาะเพราะว่าเราก็เดบิวต์มาไม่กี่ปีอะครับ แล้วก็คือสองปีแรกก็ Thunderdome เลย แล้วตอนมาถึงตอนนี้ก็เรียกว่ามาถึง
ใช่
Impact แล้วก็เป็นถือว่าเป็นก้าวใหญ่สำหรับก้าวใหญ่สำหรับพวกเรามากๆเลย เพราะว่ามันก็เป็น หนึ่งในความฝันของพวกเราด้วยที่แบบได้ขึ้น Impact ครั้งนี้ก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกันครับ ว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน แต่รู้สึกว่าพวกเราก็ ถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ เออก็ต้องพร้อมเลยเนาะในเมื่อมันได้โอกาสมาแล้ว
ไม่
เราก็จะพยายามทำเต็มที่ที่สุดเพื่อให้ผลงานทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดนะครับ
ใช่ อืม มันก็มีความกดดันมากพอสมควรแหล้วเพราะว่าตอน Thunderdome เรายังกันเรายังกดดันกันมากอยู่เลยแบบว่า
อืมใช่
เฮ้ย Thunderdome เราจะขายหมดหมดไหมอะไรเงี้ยแบบว่ามีคิดว่าจะมีคนมาดูเราเยอะไหมอะไรเงี้ยพอเป็น
เออ
Impact ซึ่งแบบว่า มันเพิ่มขึ้นมาแบบ
หลายเท่าอยู่สามเออสามเท่า
สามสี่เท่าอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่าเฮ้ย จะจะหมดปะวะอะไรเงี้ยเลยแบบว่าก็ กังวลเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าเราก็วางไทม์ไลน์มาแบบตั้งแต่แบบว่าปล่อยทักอะไรเงี้ยจนไปถึงแบบลากไปถึงยาวถึงคอนเสิร์ตอะไรครับเลยครับให้ทุกคนแบบว่า
อืม
สามารถ ติดตามเราไปเรื่อยๆจนถึงคอนเสิร์ตได้แบบว่าเผื่อแบบว่าเราตกใครได้เพิ่มเขาอยากมาดูเราในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยใช่
ขายบัตรเมื่อไหร่
เออ
ยังไม่รู้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวรอประกาศในอะไรแค่
ครับ
official
อ่าผม
เรื่อง ตอนนั้นมีใครอ่ะตอนนั้นมีใคร
เกือบนี่ไม่ใช่เลยนะ
ฉันชอบฉันชอบกับการที่หงแบบรีบตอบ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แต่ก็คือต้องรอรอแบบว่ารอประกาศเพราะว่าเรายังแบบมีอีกประมาณสองสามเพลงที่ยังไม่ยังไม่ได้ปล่อยเลยอะไรอย่างนี้ก็
ใช่
ใช่
เรากำลังอุบอิบไปอยู่ฮะ
ใช่ใช่เหมือนเขาเขาประกาศไปแล้วว่าจะมีประมาณสองสามเพลงอีกสองสามเพลงแต่ว่ายังไม่บอกชื่อว่าเป็นเพลงอะไรเพลงแนวไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ เพราะว่าถ้าดูใน list อัลบั้มของพวกเรา LYKN Dusk and Dawn ครับ ก็จะมีแบบ list ไว้อยู่ว่าเพลงไหนยังไม่ได้ปล่อยอะไรอย่างนี้ ก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ฮะ
เพลงถัดไปเป็นยังไงคะเพลงถัดไป
เพลงถัดไปเหรอครับ
เออเป็นยังไงนะ
เพลงดีครับผม บอกไว้ก่อน
อ่าอ่าเพลงดีเพลงดี
ไม่รู้เอาอ้อมๆก่อน
ก็ถูกก็ถูกอ่า
ดีแบบไหนดีแบบไหน
ดีมาก
มีเต้นป่ะมีเต้นป่ะมีเต้นป่ะ
อุ้ย LYKN
ไม่พ้น
ไม่พ้นเต้นแน่นอน
เรียกว่า
ไม่พ้นแล้ว
ครับ
หนี
เต้นแบบเต้นแบบยังไงใช้ inner แบบไหน
แบบ
เอาเอาแค่ inner มาก่อนโฮเออเพลงเพลงต่อไป
มันมันต้องเซ็กซี่หรือว่าเป็น feel น่า
อ่าเป็น
inner เป็นไง
รัก
เพลงเป็นเพลงแบบว่า
ขอคิดก่อนนะ
เหมือนอ่ะเหมือนแบบอ่ะ title นะ title
อ่าอ่า
มันเหมือนตัดพ้อนิดหน่อยเพราะว่าเราทำมาเยอะ
แต่เพราะ
เศร้าอีกแล้ว
อ่า
ไม่ไม่เศร้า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 แบบเป็น
ไม่ต้องแต่โยกแต่โยก
beat ไม่เศร้าอะโยกแต่เหมือนอารมณ์แบบว่า
แรงไหมแรงไหมยกแรงไหม
ผมว่าไม่ไม่แรงนะ เป็น feel
แบบว่า ก็ก็จีบจีบมานานแล้วทำไมยังไม่ไอ้นี่สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ปะใช่ปะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเพลง คิดว่าคิดว่าน่าใช่นะ
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าไม่เศร้าแต่ว่าไม่เศร้า
ไม่เศร้า
เรียกว่าน่ารักน่ารักฮะ
ใช่
ใช่
แต่พอน่ารักน่ารัก
ตัดพ้อ
ก็จะมีเพลงต่อไปเรื่อย
เออ
ใช่เหมือนอ่ะอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่ามันอ่ะมันมีเพลงตัดพ้อน่ารักอันนึงแล้วก็มี
ตัดพ้อแบบน่ารักน่ารัก เพลงเดียวก็พอ
น่าจะมีเพลงช้าอีกเพลงหนึ่งอะไรอย่างงี้
ใช่เพลงช้าเพลงช้า
เรียกว่าทำถึง
แต่ว่าคือกว่าจะถึงคอนเสิร์ตคุณ
อ่า
บินไปเล่นต่างประเทศเยอะมากนะคะ
ครับผม
คุณฮอตมากๆเลย
โอ้โห คือยังไงเนี่ย
เดือนหน้าก็มีแล้วครับ
มีอีกสาม
ขายของ
เรียกว่าอาอาทิตย์หน้าเราก็ไปมาเก๊าแล้ว
ที่มั้ง
อ่า
ใช่แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็มีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงวะ
ใช่มีบัตรโซเอาด้วย ก็ต้องขอบคุณแฟนๆต่างประเทศมาก
ไม่มีฮอตขนาดนี้เนี่ย
เธอฮอตมากเลยนะอะไรแค่เนี่ย
ไม่ไม่ใช่จังหวะเธอต้องดูหน้านะ
ไม่ใช่ก็ฮอตจริงๆ
ๆครับผม LYKN ฮอตเหรอฮะ
ไม่แต่ฮอตจริงๆนะแบบต่างประเทศแฟนคลับต่างประเทศเธอเยอะมากประเทศ
ไม่พอเห็นขึ้นประกาศที
ไม่ก็ดีใจที่แบบว่าแบบแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆไม่ว่าจะแบบในประเทศไทยหรือต่างที่ต่างๆมากมายอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่แบบว่าได้ไปเจอแฟนคลับถึงที่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็
อืม
เราก็ไม่คิดว่าเราจะได้บินเยอะขนาดนี้เราก็แบบไม่คิดว่าเออเราจะได้ไปไกลเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เรียกว่าค่อยๆเก็บเก็บเล็กทีละน้อยแล้วกันแบบว่าผสมเล็กเก็บเล็กผสมน้อยเออเก็บเล็กผสมน้อยเออ
ใช่ เก็บเล็กผสมน้อยเออ เก็บเล็กผสมน้อย
เออ เก็บเล็กผสมน้อยแบบว่าค่อยๆค่อยๆเก็บเอเชียไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่าง
ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆครับ
อุ้ยแสดงว่าต้องมีไปไกลกว่าเอเชีย
เงี้ยครับ
แน่นอนฮะ
มีไปไกลกว่าเอเชียปะ
เราประกาศยัง
คุณเป็นใคร
ไม่ไม่ชัวร์ว่ะเนี่ย
ก็นี่ไงเดี๋ยวก็เวิร์ก
ไม่ชัวร์แต่ก็แบบว่าเขา
แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดมีแฟนๆให้การตอบรับดีในต่างประเทศที่ไม่ใช่เอเชียเนี่ยเราก็พร้อมที่จะไปหาอยู่แล้ว
พี่ว่ามีต่างประเทศแบบรอบ
ใช่
ไม่ใช่
โลกมีแน่นอน
ไม่ชอบที่หงบอกเขาประกาศ
เขาทุกวันนี้ประกาศเยอะมากผมไม่รู้ว่าอะไรพูดได้บ้าง
ใช่ ประกาศเยอะ
แต่ประกาศเยอะมาก
เขาประกาศยัง
เราอาจจะรวนๆนิดนึงเพราะว่าแบบเออประกาศเยอะอยู่นะฮะ
ใช่
เออ
ใช่
ก็คือแบบว่าไป
มีอะไรให้ติดตามเรื่อยๆ LYKN
ก็คือไปหาแฟน
ใช่
แฟนๆต่างประเทศเขาเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ละที่คือไม่เหมือนกันเลยครับแฟนๆน่ารัก
ที่ไป
อืม
เอ้ยแต่ที่น่ารักก็คือน่ารักเหมือนกันทุกที่แหละ
ใช่น่ารักเหมือนกันทุกที่
แต่ด้วย culture อะไรด้วยก็แบบเออแฟนๆก็คือ support พวกเราเต็มที่มากบางบางที่อาจจะแบบดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยบางที่อาจจะเฮ้ยสนุกกับพวกเราแบบมากๆอะไรอย่างงี้
ใช่เราก็เหมือนได้ไปเรียนรู้ผู้เขาผู้
แต่ในคอน
ใช่
เขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่คือในคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะคือจะไม่เหมือนกับที่ไปทัวร์มาถูกไหมคะ
ครับไม่ไม่น่าไม่น่าเหมือนเลยครับเพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่แบบ <laughs> ไม่เพราะว่าที่เราไปทัวร์คือเราทัวร์จากแบบอ้างอิงจาก LYKN Unleashed คอนเสิร์ตที่แบบว่าแบบปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่พออันนี้มันจะแบบว่าเป็น
อ่า
พอเป็นคอนเสิร์ตสองเราก็อยากจะแบบว่า
เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นคอนเสิร์ตให้แบบคนจำได้อีกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแบบตราตรึง
ตาตึง
โอ้ อันนี้นะพี่บอกเลยตอนแรกอ่ะเราก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้องมาให้สัมภาษณ์สองคนจะมีแบบอะไรยังไงหรือเปล่าแต่พอฟังแล้วพี่ว่าคงเป็นนักวิชาการได้
อืม จริงเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ผม
เฮ้ย
ดูมีความรู้เหรอ
เนี่ยไม่
ห้องเรามีความรู้ลูก
อ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่
เขาดูมีความสรรหาคำมาพูด
อ๋อ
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 มีวาทศิลป์
ได้ได้
ไม่แต่ตุ้ยเขา
ไม่ได้พูดนานไม่ได้พูดนานตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่แต่ตุ้ยเขาบอกว่าวงเนี้ยคือไม่มีใครจำอะไรได้เลยนะไม่เคย
ตุ้ยบอกเหรอฮะหรือพี่พูดเองนะ
ตุ้ยบอกว่า ไม่ ตุ้ยบอก
อ๋อตุ้ยบอก
อ๋อ
ก็เห็นบอกว่าแบบ list งานอะไรก็คือไม่ค่อยมีใครจำกันเลย
จำได้ครับนี่
จำโอ้ยสูงมากเลยเสียงจำได้อะโอ้โห
เราจำได้ จำได้
ไม่
เราจำได้แต่ถ้าตุ้ยทำได้ให้ตุ้ยทำไป
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
ไม่เราจะผัดผัดกันครับ
อ๋อ
ฮะ
แต่แต่เมื่อกี้โน้ตสูงมากเลยนะโอ้
ใช่ผัดกัน
แต่
ย
เป็นเป็นคนเสียงสูงบอกไว้เสียงสูง
ขอเสียงสูงครับ ไอ้โห
ก็คือผัดผัดกัน
ไม่แบบ
ผัดผัดกัน
ผัดผัดกัน
ใช่ก็แบบช่วยช่วยเรียกว่าช่วยช่วยกันดีกว่าเพราะว่าบางคนก็แบบว่ามีงานของตัวเองบางคนก็มีงานรวมอะไรเงี้ยก็แบบว่าช่วยช่วยกันเตือนช่วยช่วยกันแบบว่า
ใช่
แบบว่า notice คนอื่นว่าแบบว่าเออนี่วันนี้เรามีอย่างนี้นะ
เอ๊ะได้เอ๊ะ
ใช
แบบว่าอ๋อ่พี่เขาพี่เขา forward งานมาเราต้องตอบเขาภายในวันนี้อะไรเงี้ยก็แบบช่วยช่วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใครต้องเตือนเยอะสุด
ใครต้องเตือนเยอะสุดเหรอครับ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
ใครที่ต้องเตือนเตือน
อ๋อย้ำๆเยอะสุด
อ๋อ
เออต้องย้ำเยอะสุดว่าแบบเอ้ยอย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ผมเนี่ย
อย่าพูด
ไม่ไม่ไม่เราตอบเยอะอยู่
อย่าบอก เฮ้ยเราตอบเราตอบ
น่าน่าจะน่าจะวิลเลียม เพราะว่าแบบว่าตอบไม่ค่อยตอบไลน์ไม่ค่อยอ่านอะไร
<laughs> ไม่
เอ
ไลน์นั้น
อ่ะเขาไม่ตอบไลน์เราเขามัวตอบไลน์คนอื่นหรือเปล่า
อ เออ
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ถามหน่อยสิเห็นเรามีความแบบเขาเรียกอะไรนะ ห่วงน้องเล็ก
ห่วงครับ น้องเล็ก
อ่
อืม
อ๋อน้องเลโก้
าน้องเล็กเลโก
ยังห่วงยังห่
เลโก้
้ยังไง
วงอยู่ไหม
ช่วงนี้น้องเขาแค่มีสาธารณะเอง
สิ
อ๋อ
อืมช่วงนี้แบบว่าน้องเขา เจอโลกกว้างนะ
น้อง ค่อนข้างฮอตเนาะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
น้องค่อนข้างฮอตครับ
ใช่ใช่เนาะ
ช่วงนี้โตแล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่
แต่เราห่วงไหมเราห่วงไหม
ห่วงไหมเหรอ
เรียกว่าเป็นห่วงดีกว่าเป็นห่วงเป็นห่วงแบบว่า
แต่นี่ไงห่วงอยู่นะเหมือนห่วงน้อง
น้องก็ยังเล็กอยู่น้องก็ยังเล็กอยู่เนาะแบบว่า
ยังเล็กอยู่
แบบว่าพอไม่พอคนมาถามอะเนี่ยแบบว่าคนยังตกใจแบบว่าน้องน้องเลโก้สองพันหกหรออะไรเงี้ยแบบว่า
ครับผม คือน้องยังไม่ยี่สิบเลยครับผมตอนนี้
อืมใช่
อ่ะถ้าสรุปว่าห่วงใช่ไหมเราอะห่วง
ไม่ก็ถ้าเกิดน้องหมายถึงว่าแบบ
เราหมายถึงก็ดูแลน้องเป็นน้องเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เจอใครอะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดเจอใครที่ดีก็ยินดี support น้องเสมอครับ
เออ
ตอบตอบเหมือนว่าเป็นพ่อน้องเลย
เออตอบเหมือน
ตอบเหมือนเป็นพ่อน้องเลย
มันพ่อแล้วนะ
ได้
แก่เลยเนี่ย
พ่อเป็นพ่อน้อง
เออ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 
เออแต่เวลาที่แบบเออมีคนเข้ามาแบบไอ้นี่กับน้องเรามีสกรีนไหมคะ
มีเรียกคุยไหม
อืม
มีสกรีนไหมไม่มีนะครับผม
แต่เรียกคุยไหมเรียกคุยไหมดึงไปเลยไหมดึงไปไหม
ไม่เคยเรียกคุยนะไม่มีไม่มีโอ้โหไม่ขนาดนะครับผม
เลโก้อย่างเงี้ย
เขาเป็นเขาเป็นพี่น้องร่วมวง
ใช่ใช่
แต่เขาดูดีดูเป็นพ่อไหมเป็นพ่อ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้
ดีดีเลยดูแล
ไม่ก็เชื่อเชื่อว่าน้องแบบว่าน้องแบบว่าน้องแบบว่าให้น้องเรียนรู้ให้น้องเรียนรู้ ให้น้องเรียนรู้แล้วกันเพราะว่าแบบว่าชีวิตมันผมก็อยากให้มันแบบว่าได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเออแต่มีอะไรก็ปรึกษาพวกพี่ได้อะไรเงี้ย
ถามพี่นัทหรือยังเรียนรู้ได้เลยถามพี่นัทหรือยัง
เออ เขาบอกพี่นัทห่วงสุดเหรอ
ปรึกษาได้เสมอน้องอะไรนะฮะ
พี่นัทดูห่วงน้องสุด
พี่นัทบอกห่วงสุดเหรอ
อืมก็ผมก็ไม่ได้ห่วงขนาดนั้นหมายถึงว่าถ้าเกิดน้องมาถามเนี่ยผมก็
เขาห่วงเพราะเขาอุ้มมาตั้งแต่เด็ก
พร้อมพร้อม support อะไรอย่างงี้หมายถึงว่าถ้าเกิดมีอะไรมีอะไรมาปรึกษาผมก็ ให้คำปรึกษาตลอดอะไรอย่างงี้แต่ถามว่าห่วงไหมก็ ถ้าน้องเจอใครก็ ยินดีครับหมายถึงว่า
ไม่เรียกว่าน้องเป็นคนเรียกว่าน้องเป็นคน
เรียกว่าไงดีอะ
friendly แบบว่าคุยกับคนง่ายแล้วกันเวลาคุยกับใครแล้วแบบว่ามันมันคลิกง่ายอะไรเงี้ย
เออพูดไม่รู้เรื่องนะผมเนี่ย เออ
เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออน้องแบบสนิทกับคนอื่นเร็วอะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนไหนในวงการไหนอะไรเงี้ยน้องแบบว่าทำให้รู้สึกว่าแบบ เออมันสนิทกับคนนี้เร็วพูดถูกคออะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบว่า เวลาเจอใครก็มาเล่าให้ฟังบ้างอะไรเงี้ยได้เหมือนกันพี่พี่ๆก็ยินดีให้คำแบบปรึกษาหรือว่าพี่ๆยินดีรับฟังเรื่องราวต่างๆของน้องอะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักนะ
ครับผม
ก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารัก
ใช่เรียกว่าคนแบบเข้าหาเยอะน้องเขาฮอต
อีกหนึ่งคำถามสั้นๆ ลูก ลูกของพวกเธอเมื่อไหร่คะจะได้ออกมาโลดแล่น
น้องไลยูเหรอฮะ
ตอนนี้
ออกมาลดแล่นเหรอ
ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่
เขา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 เอาลูกๆทำมาหากินกันแล้วนะ ลูกเราออกมา
น้องยังน้องยังไม่น้องกำลังจะเกิดแล้วครับอีกแป๊บหนึ่งใช่ใกล้แล้ว
อาจจะยากนิดนึงว่า character ใครจะนำไง
ใช่
อ่ะแล้วแต่วันแล้วแต่วันแล้วแต่วัน ให้เขาเลือกแล้วแต่วัน
วันไหนเป็นนัดก็อาจจะแบบซึมๆหน่อยเหรออาจจะวันไหนเป็นไอฮงอาจจะแบบ ก็ซึมๆหน่อยเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าเป็นไอตุ้ยอะไรเงี้ยอาจจะแบบไลยูอาจจะพูดมากนิดนึง
อ่า
ไอตุ้ยนี่อยู่ทุก
อืมเรียกว่าก็
ทุกการสัมภาษณ์
รอรอรอแล้วกันว่าเขาจะออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่สนแน่นอน
อืม เต้นเยอะแน่นอน
น่ารักแน่นอน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชวนเชิญชวนแฟนๆมาเจอพวกเราในวันที่ สิบห้า กับดรแอลลี่หน่อยค่ะ
โอเคครับก็ขอเชิญชวนแฟนๆนะครับและยูทุกคนนะครับมาเจอกับพวกเรา LYKN ทั้งห้าคนนะครับได้วันที่สิบห้านี้นะครับผมแล้วก็มาเจอด้วยกันนะครับ
เจอกันครับยูเนียนมอลล์นะครับไปเจอกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ